ขอบคุณสำหรับของขวัญที่ส่งมาให้นะโอเค ได้เวลาที่เรา go live เราเรียบร้อยนะคะได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟัง Indy เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์หาดใหญ่เข้ามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่วงนี้ค่ะช่วง Indie Society ค่ะ
อินดี้โซไซตี้ข่าวสังคม ข่าวธุรกิจและข่าวท้องถิ่นนำเสนอโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
คุณประเทืองสวัสดีคุณประเทืองขอบคุณที่ติดตามนะคะที่กดติดตามใครยังไม่ได้กดติดตามสุภาวดีนะคะดีเจสุภาวดีฝากกดติดตามดีเจสุภาวดีอินดี้คนนี้ด้วยค่ะเรามาติดตามข้อมูลในช่วงนี้กันนะคะช่วงที่เราใช้ชื่อว่า Indie Society เป็นช่วงของการนำเสนอข่าวท้องถิ่นในจังหวัดสงขลาค่ะเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะนายโชตินรินทร์เกิดสมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรและถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยมีนางปวีณริษาเกิดสมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยคณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและก็ในหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงค่ะทั้งนี้เพื่อแสดงความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอุทิศตนเพื่อประเทศชาติและประชาชนรวมทั้งเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีการกล่าวถวายพระพรชัยมงคลความตอนหนึ่งว่าในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดีขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลอีกทั้งพลานุภาพแห่งองค์พระสยามเทวาธิราชโปรดอภิบาลและดลบันดาลประทานชัยมงคลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลทรงพระเกษมสำราญพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีแผ่ไพศาลสถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพสกนิกรตราบกาลนานจากนั้นได้นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณความว่าจะประพฤติตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเสร็จแล้วผู้ร่วมพิธีได้ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชาเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีอย่างสมพระเกียรติค่ะ ตามมาด้วยข่าวที่สองสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ เป็นหนึ่งข่าวท้องถิ่น อีกหนึ่งข่าวจากเทศบาลนครหาดใหญ่ เมื่อวานนี้ค่ะ มีพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน นำโดยนายณรงค์พร ณ พัทลุง นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐเอกชน ร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society เช้าวันนี้ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นโดยเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่สงขลา ร่วมบริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคของแห้ง เครื่องนุ่ง เครื่องนุ่งห่ม เพื่อพี่น้องทหารและประชาชนในพื้นที่ชายแดน โดยสามารถบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ และนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เราหยิบมานำเสนอให้คนฟังอินดี้ได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ทาวน์โฮม สองชั้น สามห้องนอน สามห้องน้ำ ถนนกว้าง ยี่สิบ เมตร เหลือ สาม หลังสุดท้าย มีข้อเสนอราคาพิเศษ ติดต่อได้วันนี้ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ ขออนุญาตทักคุณพงศักดิ์จากสุราษฎร์ที่เข้ามาติดตามชมไลฟ์อยู่ในเวลานี้ด้วยขอบคุณมากๆค่ะ
อินดี้โซไซตี้ร่วมสนับสนุนโดย โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ สนใจลงโฆษณาในรายการ Indy เอฟ เอ็ม โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด หก หก สี่ สี่